มึงนัดกูจะว่ากูตื่นแปดโมงโอ้กูบ้ากูตื่นหกโมงครึ่ง
มึงนัดกูจะง่วงเหรอ
แต่กูก็หน่วยหนักอยู่
กูก็อยากกระโดดอีกหากู
มัน
บอกเหี้ยอะไรอ่ะ
มันจะไม่ได้คอนเทนต์นะเนี่ยกูมาทำคอนเทนต์นะเนี่ยมึงเห็นกันไหม
คอนเทนต์เหี้ยอะไรก่อน
นอนเอาแนวนอนสิ One day with madam แนวนอนสิเออ
In three hundred meters, your destination will be on the left.
มา เพื่อน ไปไหนสิคะ
ไหนก็ร้าน
เออยังมาแกงฉันเด้อ
เดี๋ยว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 อย่าครับ
นี่บอกเพื่อนกันครับเนี่ย ข้างหลังข้างหลังดาเมจดิ
เราเรานี่
นี่นะ
เออ Your destination is on the left.
ที่เลี้ยว ไม่ใช่ที่เลี้ยวเขา
ใช่จอดได้จอดได้
เอาเอาไปไปเอาไปสัตว์ อย่าพูดคำหยาบออกสื่อ อะไร
คนเยอะ
ตอนนี้เลยเหรอ
ถ่ายไหนวะเพื่อนกูก็ถ่ายตรงนี้นะ
โอ้ยแดดเมียสาว One day with me
คอนเทนต์อะไรก่อน
คอนเทนต์อะไรก็ไม่รู้ คอนเทนต์ชีวิตตอนปิดเทอม
คอนเทนต์คน
คนสวยเอาหนาจนหายสาว
สองพันยี่สิบ
ต้องปังแล้วไหม ปัว จะไปจริงๆแล้วเธอส่งมาให้ฉัน
เอาดีๆ
จริงๆ ตามหาคอนเทนต์ลงช่องผู้ติดตามฉันจะไม่ทิ้งผู้ติดตามสองร้อยกว่าคนของฉันหรอกนะ
มึงเป็นคนที่เก้าของกู เลขสวยอ่ะเลขสวยนะจ๊ะ
ว่า วันนี้เรามาเจอ แขกรับเชิญพิเศษของช่องนะคะ คุณคุณอะไรนะพิมพ์ พิมพ์วิไพ พิมพ์วิ เฮียนะ พิมพ์อะไรซิเร็วๆจะได้แนะนำถูก พิมพ์อะไร เออ โอ้ยแต่ไม่ได้ขายแต่ไม่ได้ขายทุกอย่าง วันนี้ขออนุญาตจากเป็นสาวนามาเป็นสาวเมืองนะคะ ไม่ได้ยินอะไรเชื่อฉัน
สวยหมายถึงน้ำสวย คาราเมลมันไม่มีอะไร คาราเมลไม่เป็นไรหรอกมั้ง สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นรก
ก็อยู่ตลอด อยู่มาตลอด
เออ
อยู่เซ็นทรัลอุบลนะคะ
ชิวๆแล้วค่ะ
พาซอนุ่นมาทำธุรกรรมทางการเงิน มาดามสิมาดามนุ่นจะมาฝากเงิน ยี่สิบล้านที่สามีจะเอา ใช่ไหม
บ้าบอ
ก็ได้
เด็กน้อยเก่งกว่า เลิศนะ โยโย่
นี่ไงหันไปทางนี้สวยมากเลย ใช่ ถอดแมสไหม ถอดแมสดิ ทำไมคนรู้จักเหรอ ผมสยายผมสยาย ไม่ capture เอาอยู่วิดีโอไง ถ่ายไปแล้ว กลัวโทรศัพท์ตกมัน
อย่ามาใกล้สิ
ถ่ายให้กูบ้าง capture ตรงนี้นะ
เอามุมไหนสาว
สว่างไหม
ว่างมันมีไฟข้างๆ
เขาไม่โฟกัสให้กูด้วย
มันเปลือก
ยังไงคะมาดาม หน้ายังไม่หลุดเลยนะคะ
โป๊ะสุด มันมีหัวรถไฟอ่ะ